ขอต้อนรับเข้าสู่งานโครงการหลวงประจำปี 2568 นะครับ ในงานนี้นะครับเราได้มีงาน 2 งานเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ประการที่ 1 ก็คือเราได้เปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานำรูปแบบของกระบวนการส่งเสริมเนี่ยมากกว่า 40 เส้นทางเราเรียกว่า 40 ดอย องค์ความรู้ได้นำเข้ามาเอามาโชว์ในงานนี้นะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คืองานโครงการหลวงประจำปี 2568 ทศมมหาราชา พระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืนนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการกว่าทุกที เพราะปีนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัดกันเองในบ้านของโครงการหลวง ในงานโครงการหลวงปีนี้มีสินค้ามากกว่า 1,261 รายการนะครับ เอามาอยู่ในห้องประชุม พร้อมกับมีผลผลิตใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวจากคูเนเน่ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ที่เราส่งเสริมนะครับ มีมะเขือเทศพันธุ์ใหม่ๆออกมานะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปของ snack หรือของที่ทานเล่นนะครับ อันนี้เป็นของที่อร่อยมากนะครับ และขณะเดียวกันเราก็ยังมีเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการนะครับ งานวิจัยของโครงการหลวงที่ได้นำเข้ามาเอามาโชว์ในงานนี้นะครับ นอกจากนี้ในงานนี้ก็ยังมีกิจกรรมจากมหาลัยต่างๆนะครับ จากหน่วยงานของราชการนะครับ ท่านได้เข้ามาร่วมเช็คสุขภาพกันด้วยนะครับ เช็คความเครียดด้วยนะฮะ
พี่ๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ